หนุ่มกรรชัยใบ้เพิ่ม ข่าวเมาส์สะเทือนวงการ นางเอกดังแย่งสามีชาวบ้าน ชาวสะเทือนวงการหลังมีกระแสข่าวเมาส์แรงว่าด้วยเรื่องของนางเอกดังแย่งสามีชาวบ้าน เป็นนางเอกที่นานๆทีจะมีข่าวความรักมาให้อัปเดต แต่พอมาครั้งนี้คือพีคสุด เพราะนางเอกดังเข้านอกออกในบ้านผู้ชาย ซึ่งเป็นนักธุรกิจหนุ่ม ตั้งแต่เมียของเขายังอยู่ในบ้าน แถมไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นเรื่องปกติ ใครที่ติดตาม IG ของนางเอกก็มีรูปลงให้เห็นสดๆร้อนๆ ซึ่งนักธุรกิจคนนี้เพิ่งหย่าขาดกับภรรยาเมื่อไม่กี่วันก่อน ฝ่ายเมียหลวงก็ต้องหอบลูก2คนมาเลี้ยงเอง ส่วนลูกคนเล็กเพิ่งคลอดได้3เดือน โดยคำใบ้บอกว่าเธอเป็นนางเอกดัง ผู้ชื่อมาหลายคนจะต้องรู้จัก อยู่วงการบันเทิงมาไม่ต่ำกว่า 20 ปี มีรางวัลทางการแสดงจากหลายเวทีการันตีอีกเพียบ ผ่านผลงานมาแล้วมากมายแทบทุกอย่างในวงการบันเทิง ทั้งเล่นละคร เล่นหนัง เป็นพิธีกร นางแบบ พรีเซนเตอร์โฆษณา นางเอก MV ล่าสุด 20 พฤษภาคมในรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวี ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้ ซึ่งแองจี้ก็ถามขึ้นมาว่า ไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อนใช่ไหม หนุ่มกรรชัยบอกว่าไม่มีไม่มีไม่ใช่ พี่รู้ละมั่นใจด้วย มดดำเดาต่อว่าจะต้องเป็นรุ่นพวกเรานี่แหละ ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็บอกว่าใช่รุ่นเดียวกันกับมดดำ แต่อาจจะเข้าวงการก่อนหรือใกล้ๆกัน ส่วนอายุไม่สามารถบอกได้ อาจจะน้อยกว่านิดนึง มดดำอายุ 42 ปี พร้อมกับถามว่ามันจะใช่หรอ ได้มดดำบอกให้เขียนคำใบ้ให้หน่อย หนุ่มกรรชัยบอกว่าเขียนไม่ได้เดี๋ยวค่อยบอก ถ้าเขียนไปแล้ว เดี๋ยวคุณบ้าระห่ำพูดขึ้นมาอีก คุณยิ่งมาบ้าบอๆอยู่